พ่อเลยพี่น้องบ่ว่าสี่ดอกเลย อ่ะเห็นบ่ดอกมันงามเลย ดอกสำลี ดอกงามมาเรียน ใหญ่
เนาะ
ๆดอกอวบๆเฮ็ดอยู่นี่ พ่อเฮ็ดอีกเลยพี่น้อง งามเลยดอก กับอยู่ผู้พี่น้องได้เห็นบ่
เรื่องที่เจ้าจะคลองตลอด
เออ ได้แต่ดอกงามๆได้มันเฮ็ด โอ้ได้แกงเลยเด้ สบายดีเด้อพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง
เข้าป่าหาเห็ดมื้อที่สอง
มาเล่มมองเก่ากะ เอาไว้ละ
ก็จะเอาเบิด ที่เฮาหาเฮาหาบ่ได้กวาดคักกันแหน่นี่ก็จะมาเอาน้ำหลังพุ่นนะหรือเมื่อคืนนี่ก็บ่ฮู้ เหลือจักดอก
โอ้ยเลยดอกเรืองงามทีเดียว
ยังว่าอยู่คำมื้อนี้ค่ะมันงามแบบนี้นะคำพ่อค่ะ แต่หาพี่น้องเอ้ยบ่ทันคนเพราะว่าก็เจ้ามาเยืองก็เจ้าเยืองเขาก็มือเนาะ
ว้าวงามเลยเนาะ
งามเลย
คือน้องเองเรือดอกเดียว
คำมื้อนี้มันเป็นแนวนี้เมื่อวานมันดอกน้อยเนาะ
งามเนาะมันคือมีหมู่เดียวดอกเดียว
ว่าแล้วก็บ่อน บ่อนหาเอานะหั่นน่ะจักว่าคนไปเล็มเลยเนาะ บ่อนกอบง
งามบริเห็ดปวกเลยเนาะ
เออ
หมู่อื่น
บ่สิแล้วพี่น้องค่ะเกิดว่ามันใหญ่มันก็สีงามแบบนี้แหละ จักสิได้ยังไงมันพี่น้องเฮ้ย พ่อเลยพี่น้องบ่ว่าสี่ดอกเลย นี่แบบมื้อนี้มันงามแล้ว
สีดอกก็ทำ สีดอกก็ทำตื่นเต้นไปทั้งนี้
เออ เอาเดี๋ยวบ่เห็นเนาะ
อืม
ออกหมูใหญ่พี่ หาเขียวมันก่อนพี่น้องหาเห็นบ่ดอกมันงามเลย ดอกสำนีพอดีแกง โอ้ชื่นใจจริงๆกินเห็ดปวก ออกหน่อยหามันดิสิบ่มีอีกบ่ มันก็ได้เห็ดปวก หาดอกพี่น้องหามันงามได้มันเป็นดอกสีเหลืองงามพอดีแซ่บ
เห็นบ่งาม
ดอกใหญ่นี่นี่ค่ะออกบ่หลายพี่น้อง
อือหือ ปันเราบ่อยากหาเห็ดปวกสิเห็ดให้หาเห็ดปวกเลยเนาะ
ปวดหายปวดแล้วมัน ว่าว่าสิบ่ได้มันเคยออกไปช่องมึงไปเบิ่งลูกมัน
มันบ่คักบ่บ่เนาะ
เพราะว่าวาดนี่บ่เห็นเนาะมันก็ใหญ่แล้วมัน
กว้างเนาะบ่เนาะ
เออ
เห็นออกมองชมคนบอกดิ
เออนี่พี่น้อง
ซัก ซักจะตีที่บอกดิ
คอมเมนต์วาดนี่ก็เป็นดอกใหญ่ได้หลายยังวะ พังเด้อพี่น้องมีแต่เสียงนก สวนมันก็จะก็จะปลูกมัน เอาเห็ดปวกกันจังหน่อยไปหาเห็ดเพาะพี่น้อง แล้วโงกว่าท่านได้ออกแล้วแอกเลย ผู้แลดำนาผู้แลเห็ดละโงกสิออกเด้ แต่ละปีนะเฮาข้าเวียกดำนาเลยเอารถแลเห็ดออกเห็ดละโงก อืม ไปเบิ่งนั่น เบิ่งนั่นแล้วไปเบิ่งดูพายเฮาพุ่นน่ะ
ไม่หายบ่ได้เบิ่งจำพยาดอก
เชื่อแล้ว
เอาเขาเคยเอาเขาเอาก่อนเนาะ
อืม
แค่นั้นบ่ได้เคลียร์กันอีกค่ะ
โอ้ยตื่นมันยังวะ
ไม่บอกเลยว่า
เขาก็โผล่ขึ้นใหม่อีกอันเนี้ย
เด้ สูง เด่น เด่นเลย
อืมอืม
เอางูมันก่อน
อืม
เดี๋ยวนี้เอาตัวนี้ก่อนเด้อนี่
เล่มขี้เก่าตัวเองวันนี่ อืมกับซ้ำนี่กูอันก็ใครอยู่ได้นี่ เนาะ
เอาเดี๋ยวเนาะ
อืม
บ่มีอะไรบ่วะ
โอ้ยเสียมกับมิตรลูด
อ่ะฮักขึงซ้ำ
นี่หยุงไปแต่สั่งวานนี่ข่อยวู้ทรมานค่ะ
แล้วดอก
ล้างมือก็พอล้างมือตื่มเกินไปพี่น้องเอ้ย
ปวดหายก่อนเผื่อมี
ถ้าบ่อนคนอื่นหานะเฮา <laughs> อันนี้ บ่เรือจักดอก กลางคืนก็เจ้าก็เยืองมันเลยบ่เรือตอนเช้าเลยพี่น้องถ้าเกิดบองหาเอาวานนี่พอมามื้อนี้มันก็มีอยู่สักกำหนึ่ง แต่ว่าก็เจ้าเยืองเอาเบิด เลยบ่เรือ มาเบิ่งเห็ดในกระแป้งน้อย นี่เป็นเห็ดเพาะ
ลิ้นโตจนขาโค้งก็ยังไม่นี่แล้ว
ลิ้นตอดวานอยู่บ่ นี่ ป้าคำเป็นวานนี่คำมันดอกใหญ่ชำนี้ได้หลายเลยนะคะ หลายเติบเลยเห็ดวานแต่ว่ามันดอกน้อย มื้อนี้นะมันใหญ่เบิดเลยเบิ่งเนี่ยผู้ นี่ มันอวบ ดอกนี่ ดอกใหญ่เนาะเขี่ยฮัก หวานจ่วยๆเลยพี่น้องแกงกิน เห็ดปวกปีนี้ออกหมู่บ่ใหญ่นะพี่น้อง มองละสองสามดอก มองมันเคยออกลายมันก็บ่ออกลาย นี่ สามดอกพี่น้อง ดอกนี้ใหญ่เนี่ย ก็ย ปกติโอ้ยหมู่หนึ่งครึ่งก็ตา โอ้ย มันค่าหักไหมค่ามัน ได้น้อย คำพ่อดุก็ยังค่ายได้เนาะ สองสามดอกเลยงามเลยพี่น้องเฮ็ดมื้อนี้ค่ะเสียดายแต่มันออกบ่หลาย มันงามมันปลูอยู่ เออ บ่หลายมองละสี่ห้าดอก สี่ดอกกับพ่อดูก็ยังใครที่ได้ตื่มกันหลายหมอง มันผัดไปทางใดมีแตะวันก็จะเอาเนาะ
มันเปลี่ยนกันได้แล้ว ชมดอกก็มัน
ดอกงามมาเรียน ใหญ่ๆ
เนาะ อ๋อ
ว้า ปิ้งกินได้หลายๆเนาะ หวานจุ่ยๆพี่น้องเอ้ย ช่องดอกอันนี้แหละโอ้ยเหียบเลย
มันเรือเอาหวาน
หอม
อย่างนี้เลย
โอ้โห หักบงเลยมันนั่น
นะฮะวงทอดแล้ว
ดอกตุยๆ นี่ บอนเก่าหาเอาวานบอนคอยว่าว่าดอกมันขึ้นใหญ่ที่ซ้ำใดเด้ขึ้นใหญ่กับซ้ำนี่เบิ่งได้พี่น้อง ที่วานนี่ติ
เห็นแค่หมูหนึ่งไงทีนี้เนาะ
เออ คำได้สักหมู่หนึ่งหลายๆเนาะมีแต่ดอกซ้ำนี้คักเลย วานนี่มันหักกระแตกน้อยๆฮะ คอยว่าบัดมันใหญ่มืออื่นคือสิใหญ่นี่เด้นี่ ใหญ่แต่เรือสองดอก มันออกโบลายเฮ็ดปีนี้หมู่ละนิดละหน่อย ใหญ่คักใหญ่แน่สะออนพี่น้องเอ้ย เหยียบโคบรถในตีนเบิ่งมันมันเฮ็ด
ไม่ต่างค่ะมันเรือลงเรืออยู่กับเพื่อน
โคบ อืม
นางตกอยู่นะ
อืม ดอกหักเบิด
จะได้
เสียดายเด้ โอ้ย เหยียบมัน อะโอ้ยแตกหมดเลย มันจะดอกอวบๆเฮ็ดอยู่นี่ โอ้มีแต่ดอกใหญ่ๆมือนี่ ได้เด้ เฮ็ดตื่มอีกก็ยังไข่ ดอกแกงแซ่บทั้งนั้นเลยมือนี้นะวาดนี่มันยังน้อยอยู่ เวลาเขาใส่ถุงเนาะแต่บิดมันก็งามแฮงขี้ดินในตีนเฮ็ดเองนี่แหละพี่น้อง มันก็สิติดดอกติดอิหยังมันเปื้อนไปหมดเลยนี่ อือหือ นี่ก็สิไปหาเห็ดเพาะเลยพี่น้องเห็ดปวกสิได้น้อยหนึ่งนี่แหละ พ่อเห็ดอีกเลยพี่น้อง ดอกใหญ่ใหญ่ เห็ดปวกถามเนาะดอก ผู้ได้ผู้อยู่ผู้กวาดโลหัวหักไปสองดอกก็เสียดาย นี่พี่น้อง เออเออ โอ้ งามเลยดอก กับอยู่ผู้พี่น้องได้เห็นบ่
เรื่องที่เจ้าจะคลองตลอด
เออ บนอื่นบ่ทันก็จะดอก มีแต่บอนคนอื่นบ่ฮู้นี่แหละ มีแต่บอนคนอื่นบ่ฮู้นี่แหละจังทันจังได้กินแน่พี่น้องเอ้ย
ที่เขียวบังคับเลยเนาะ
ดีเขียวคักเอ้ยครับมาทาง มันหันออกบ่หลายปีนี้หมู่บ่ใหญ่ ดอกอ้วนอยู่นี่
ฮักมาแล้ว
ฮักเบิดเขียนหันเห็นฮักเบิด โอ้ยมีแต่หมุดครบพี่น้องเอ้ยหมุดงาม เสียดายเด้ เสียมเขี่ยคอมันหักมันไม่ตองมันปกไว้บ่เห็นเด้ ดอกหวานคักแบบนี้ ไม่ค่อยใส่มันสับ หมุดงามหลายหลายครบดีดาดีดาน เออเออ
บ่ได้เอาหัดตีนหัดโคนนะ
อืม อืมนี่เด้พี่น้องเก้าดอก นี่มีแต่ดอกอ้วนๆตื่มกันก็พอเกงเองมันเลยเด้นี่ หมู่หนึ่งซ้ำนี่มันออกโบราณคือค่อยว่ามัน
โอเค
ได้แต่ดอกงามๆได้มันเห็ด โอ้ได้แกงเลยเด้นี่พี่น้องเอ้ย แนมแต่ไกลคิดว่าเห็ดผึ่งพี่น้องนี่ดอกนี่ เอาไปแกงรวมมิตรโลดหันเพื่อเมื่อเจ้าหมุนหมดไปจัง ป้าดอกจุ่มก็มีได้ดอกหนึ่งใบไม้ปกไว้นี่ ป้าช่องดอกผู้เป็นสี่เป็นห้า ถึงดอกบาน หอยเหลือก็มีพี่น้องหอยเหลือมากินเห็ดหน่วยใหญ่เอาป่ะหอย
ดอกใหญ่อันตัวใหญ่บ่
ใหญ่แล้วนี่เบิดใหญ่
เอารถกี่กิน
เอาหอยนำ นี่ดอกจูมเขาแนมบ่เห็นสองดอก เห็ดเขาเอิ้นเห็ดดังงัวนี่ นี่มันคล้ายๆเห็ดไข่ตระกูลเห็ดไข่พี่น้องกินได้ แซ่บ แต่ยังหัวที่เห็ดใบตองก็ว่าเห็ดแม่ว่าใช้ไว้เด้เห็ดขอนนี่ใช้เห็ดที่แท้เราบ่แม่นเห็ดใบตองเฉพาะคนจังบ่เห็น
ลายตา
นี่ โอ้เห็ดหาดอก
คืออะไรเนี่ย
โอ้โตดอกจุ่มพี่มีอีกเป็นหมู่ โอ้โอ้ดอกจุ่มสามดอกผู้ คักอลีนี่ ดอกบานมันหัดเพื่อเฮาเมื่อยันเห็ดอย่างอื่นเต็งแตกแล้วนี่
หุ่นไว้ได้
หมุนไว้เห็ดอันนี้ เออ โอ้ตัวผู้ หกดอกพี่น้องห้อยพร้อมหน่วยหนึ่ง ดอกจุ่มสามดอกผู้หนึ่ง เอาไปตื่มก้านแกงกินแซ่บๆโลด
น้ำมือแล้วเป็นยังไง
สามมือต่อเนื่องเลยกินแกงเห็ด
สุดท้ายเขาบันไดมันยิ่งมาก
บ่ปานใดดอกผู้ชายกับเห็ด กินบ่แล้วหรอก ผู้หญิงกับเห็ดนี่มึงเอ้ยจะเป็นมักกับแกงหน่อไม้เนาะ แบบว่ามันยังกินแบบ กินบจุใจคักๆแล้วมันก็ยังอยากอยู่นะพี่น้องแต่กินจุใจคักๆสักบาทหนึ่งหลายๆแบบ นั่งกินจนอิ่มคักลีรอเนาะกินกับข้าวยากกินสดลิ้นอีกผู้มันก็สิบ่อยาก อันนี้เข้าใจว่ากินซองมือครับมื้อนี้ก็ซ้ำแล้วก็มันยังอยากอยู่มันยังบ่อิ่มคัก จักดอก เออไปเบิ่งก่อน ตาลายอีกจักแน่ใจเราเป็นเห็ดเพิง แกงแล้วสังเกตกะกงหังบ่แถวนี้ตะพังห้วยนะแล้วก็ เห็ดเพิงอันนี้มันออกสมัยเลี้ยงควายตะกี้ เอองามอะไรวะเห็ดเพิงพี่น้อง
เอาให้เบิ่ง เอาตัว
เอ้ยเพิงอันนี้แหละมันบังออกบริเวณกอไม้แถวนี้นะ พังนัดพังนี่ว่านนี่ก็แนมมึงอยู่ได้บ่เห็นมันได้
น้องๆอ่ะไม่ใช่
เออ
งามงามให้เพิ่ง
ป้า ตัว
งามอะไรหวานจุ่ยๆได้นี่ค่ะ
อือ นี่แถวนี้มันหมักออกกับผังแถวห้วยแถวนะ แต่มันยังบ่ออก พอดีสิไปเบิ่งโอ้คัก
เบิ่งหน่อย เบิ่งหน่อยเบิ่งหน่อไม้ก่อนจะเคยเห็นจักไร
อืม
มันเปลี่ยนไปในต้นไม้บางคนอิ่ม
งามอลีพี่น้อง
ว่านี่ก็บีบถึงนี่ค่ะ
พ่ออีกเลยลายหมูเลยได้พ่อเฮ็ดหมูละสามสี่ดอก
หลายดีไหม
เออ ป้าขมูใหญ่มันออกลายคือแตะเก่าเห็นหน้าเขาจังได้ลายเนาะ มันได้ลายหม่องสี่ดอกตะโปดหุบหูเลย อย่าหาว่าเด้อแกงพ่อแกงเลยเด้อ
มองทำสีดอกเบิ่ง
พ่อลายหม่องอยู่แต่ว่ามันบ่ลาย
เบิ่งให้เราใหม่ดู
ขับตะเก่าหม่องเดียวก็คือตาอู้ผู้ได้เฮ็ดเฮาพี่น้อง นี่ แกงแซ่บ หอมชื่นใจจังเลย
เบิ่งไปต่อให้เสื้อก็แทน
ตะเก่าเปื้อ บะอันหุบหูกับบานเนาะหุ่งเต็มไปเบิดแถวนี้เนาะ
โอ้บ้าน
เบิดเท่านี้แล้วเนี่ย เฮ็ดก็แล้วแต่บางปีหลายๆปีดอกหาจะพอแบบมันออกหลายๆค่ะ
สามปีมีแค่หนึ่งออกให้
สามปีออกเทื่อหนึ่งที่มันออกลายคักอลีรอพี่น้องมันจะเป็นแนวนี้ตลอดเฮ็ดปวกนะ คือนี่ฮักได้สองปีปีหน้าผู้เด้อ
ปีหน้านี่ก็ยันบ่มี
ปีหน้ามีปีฮื้อผู้นะ
ก็ยันมีอยู่ของบ่หลาย
สามปี มันจังสิลายเธอหนึ่งเฮ็ดปวกปีกายนี่บ่ได้มีจักดีนะเฮ็ดปวกปีนะ
ปีนี้เริ่ม
บ่ได้กินจักดีปีนี้มีอยู่แต่มันบ่หลายมันออกบ่หลายให้พี่น้อง แบบว่าสิบสามหม่องมันออกอยู่หม่องหนึ่งสองหม่องก็หม่องละสี่ห้าดอก
ปีหน้าปีนี้ของเขาบ่ทันได้
ปีฮื้อ นี่ห้อยเรือ ไปขึ้นนูนเฮ็ดพอก่อนพี่น้องวันนี้เฮ็ดนี่ก็ได้พอแกงได้นี่มันจะดอกงามๆโอ้คำซื้อนี่ก็แพงเติบได้นี่
เอาแล้ว
เรือตากระเจ้าสันนี่เนาะ
เอาเลย
เพราะว่ายังขี้ไล่มันต้องแปดเก้าดอกหรือว่าสิบปลายดอกเนาะ หกเจ็ดดอกยังขี้ไล่อะไรนะพี่น้องอันนี้ก็จะเอาเฉพาะมันถึงเรืออยู่ซ้ำนี่ อย่าหาเห็ดปวกมาหาเห็ดเพาะต่อบนมือวานนี่พี่น้อง หากระไดเห็ดเพาะซ้ำดอกกำลังเริ่มมาเนาะ ก็หาเล็มเอาพอได้ตื่มกันเด้อพี่น้อง วางกระเป๋าไว้พอเขาพายกระเป๋าพายยังหาแล้วมันลำบากนี่ หาเขี่ยไปสิแล้วพี่น้อง ชงได้แบบมันพอเห็นอยู่กับลองเขี่ยลองเบิ้ง เลาะเมื่อเลยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้บ่ค่อยมีเห็ดเพาะได้เห็ดเพาะกำหนึ่งวะ
อืมกำหนึ่ง พ่อได้แกง
เอออืมน้ำคือว่าแล้วหวานเขาหาเลย
พ่อได้แกงเหมือนกัน
อ๋อเอาน้ำออกจากเกิบก่อนพี่น้องเอ้ย
พ่อได้แกงเหมือนกันฮะ
แกงรวมกัน
ก็เดียวอันนี้
เดี๋ยวมาเบิ่งเห็ดกันเลยนี่เด้พี่น้องหน่อไม้กะสิเอาเมื่อตื่มหมู่มันสิแกงหน่อไม้แล้วค่ะเที่ยงวันนี้ค่ะเห็ดนี่เมื่อแกงกินบดีนี่เหรอ เออ เห็ดนี่สิแกงกินเมื่อบดีนี่แหละหน่อไม้ค่ะ เครื่องพร้อมแกงแล้วพี่น้อง แกงกินเที่ยงหน่อไม้นี่เด้เห็ดทำกันหลายๆเติบพอแกงอยู่เห็ดปวกมันนี่มีแต่ดอกงามๆอ้วนๆเลย มีแต่แบบแกงแซ่บเลยพี่น้องเอ้ย นี่มันหัดอันนี้เบิ่งโอ้ยพวมเก็บใบไม้ให้งามขี้ดินติดมันเลยพี่น้องวันมีมีแต่ดอกน้อยแข็งขะแยงกินบ่แซ่บ มันนี่คักในลายเติบ บวกกับเห็ดอันนี้นี่ เห็ดเพิ่งก็ได้สองดอกบวกกับเห็ดเพาะมาแกงใส่กันขับเศร้าพี่น้องขับเที่ยงสิกินแกงหน่อไม้ โอเคพี่น้องบัดนี้ก็สิเมื่อแล้วเนาะพรคลิปหน้าเด้อ จังใดก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์แล้วก็เบิ่งโฆษณาให้เด้อพี่น้อง ขอบคุณเบิดสุขุสุคนขอบคุณทุกกำลังใจที่รับชมคลิปให้เด้อสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปแล้วสบายดีดีพี่น้อง